ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาญาณปัญญาวิชชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขสมุทัยอริยสัจทุกขสมุทัยอริยสัจเนี่ยเป็นธรรมที่ควรละ ทุกขสมุทัยอริยสัจนี้เราละได้เสร็จแล้วละเสร็จแล้วเบื้องต้นละด้วยตทังคปหานวิขำปนะปหานละด้วยสมถะและวิปัสสนาความเคียงคู่กันควบคู่กันแห่งสมถะและวิปัสสนานั่นแหละเป็นสมุจเฉทปหานแห่งคืออริยมรรค เรียกว่าสมุจเฉทปหานเนี่ยก็ได้ทำกิจละได้อย่างแท้จริง มันละเสร็จแล้วเนี่ยนะผู้ที่จะละเสร็จแล้วจริงๆอ่ะก็ต้องละด้วยโสดาปัตติมรรคละด้วยสกทาคามิมรรคละด้วยอนาคามิมรรคและก็ละด้วยอรหัตตมรรคในชั้นต้นเนี่ยนะสมุทัยทั้งหลายต้องละด้วยสมถะและวิปัสสนาก่อนสมถะวิปัสสนาเคียงคู่กันไปเนี่ยนะประชุมกันได้สี่ครั้งก็ ทำกิจละได้แล้วเนี่ยผู้ที่กำลังละสมุทัยด้วยสมถะวิปัสสนาอยู่เรียกว่าเป็นพระเสขะผู้ที่ละสมุทัยได้เสร็จสิ้นแล้วเรียกว่าเป็นพระอเสขะเพราะสิกขาสามเนี่ยนะอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขาเพื่อการละสมุทัย อธิศีลเป็นสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะอธิจิตสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอธิปัญญาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ ถ้ากำลังละอยู่ก็เป็นเสขะพระเสขะก็คือสิกขาสามผู้มีสิกขาสามเรียกว่าพระเสขะผู้ที่เจริญสิกขาเหล่านี้จนละเสร็จสิ้นแล้ว อันนั้นแหละเป็นพระอเสขะเพราะไม่มีอะไรที่จะต้องละอีกแล้วเพราะไม่มีเยื่อใยในสิ่งใดถ้าไม่พันกับสิ่งใดจะต้องละจากสิ่งนั้นไหมจะต้องตัดจากสิ่งนั้นไหมหมายความว่าถ้าไม่ถูกพันไว้กับอารมณ์ใดแล้วจะต้องตัดใจกับอารมณ์นั้นไหมบอกไม่จำเป็นเนี่ยนะพระพุทธเจ้าเป็นเหมือนกับลมพัดทุกแห่งรู้ทุกแห่งแต่ว่าไม่ติดอยู่สักแห่งเดียวพระองค์เป็นเช่นกับลมเหมือนกับลมที่ไม่ติดอยู่กับตะข่ายฉันใดใจของพระพุทธเจ้าก็ฉันนั้นพัดรับในขันธ์ห้าทุกชนิดแต่ไม่มีฉันทราคะเยื่อใยในขันธ์ห้าแม้แต่อย่างเดียวไม่มีเนี่ยนะไม่มีขันธ์ใดจะเป็นที่ตั้งแห่งความ ขัดเคืองของพระพุทธเจ้าไม่มีขันธ์ใดเป็นที่ตั้งแห่งราคะสำหรับพระพุทธเจ้าและไม่มีขันธ์เหล่าใดทำให้ใจของพระพุทธเจ้าลุ่มหลงงมงายคลั่งเพ้อด้วยอำนาจโมหะเป็นต้นไม่มีเพราะพระองค์ละเยื่อใยในขันธ์ห้าเหล่านั้นแล้วเนี่ยนะ